Eh. <laughs> Here's. Cheers. A lot of fish, right? We are boiling eggs in the huh? hot spring. Wow. Okay, try.

ฮอทเหรอโอเคโอเคมานอนแช่น้ำกันอยู่ที่กระโปรงอีกแล้วนะครับฮะสุดยอดเลยล่ะสบายเลยเย็นสบายไม่ใช่เย็นสบายอุ่นสบาย สบายเปล่าดิสบายสบายนะโอเคสบายก็นอนได้ก่อนนะี่ดู้สิว่ามีความสุขขนาดไหนดูสินนอนก็สบายเลยหลับตาพิมพหลับตาพิมพเลยเหรอโอ้โหมีความสุขจริงๆเลย ฮัลโหลโอ้แม่น้ำเย็นๆทางนู้นนะครับสายน้ำเย็นๆ mm hmm. ตรงนี้เป็นสายน้ำอุ่นๆน mm ี่แม่อุ่นๆเลยสบายเลยดูที่อุ่นจริงแค่ไหนหนูดูคนนู้นเลยหลับไปแล้วเรียบร้อยมีความสุขมากเ e are you The Hot Spring Hot Spring ปลายผู Hot Spring at the pool Yay โอเคตั้ง a ิ e น e มีขยะซ่อนอยู่เอาไปเิ้งก่อนี่แก้วผู้ระวังนะระวังนะ

Okay. How? The shell is a little cracked. Okay. The shell is a little cracked already. Yeah. Maybe not on the under. <laughs> <On the head. laughs> oh. Can? Oh, not. Uh, not really done yet. Not really done. This okay? I think can eat. Yeah. yeah I think can eat. it's Very hot. Okay. Hot my oh be careful, be careful. Okay, <laughs> okay try to eat. เน้นเตจนเต้นเตจนเต้นเต้วเต้นเต้นเวลาตามไปดูเชฟต้มไข่นะครับว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับขนมเต็มเลยครับอาบัสเต๊บบุ๊ นี่นี่เชฟสลัเชฟนะาลาเชฟแอนดเอมีเชฟเดกยุ่งยเคทิเ e โอ้อร่อยมาก <is> What are you doing? Uh, I, I, am feeding the fish. Ha, chua. Sure? A lot of fish, right? Mm -hmm. <coughs> oh. Yum yum yum. Yum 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 yum. Oh, oh, pretty. The the so cool s like <S so cool โอ like mm ้การเรียนรู้ไม่มีสิ้นสุดจริงๆครับ นี่ให้อาหารปลารขบเอาขนมมาให้วาอาหารปลาอีกคนนึงก็แอบมองใต้น้ำสุดยอดเลยนี่สิโอเค so cool

สนุกกับการป้อนอาหารปลานะครับสนุกมากเลยสนุกมากๆเลยอัานั้นก็ enjoy to eat ใ,ใจไปที่สุดนะครับถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่างหรือกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube และ Facebook ม่วนหมายและขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ